นี่ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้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  โอ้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 
ไปไปไป ไปไปหาจริง
อยากไปไหนนะ
ไปไปไป
คุณเป็นชายตัดฟืนเหรอ คุณเป็นชายตัดฟืนเหรอ อุ้ยอุ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกระจุยหมดแล้ว เบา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  ชายตัดฟืน นี่คุณจะทำขวานตกไปในแม่น้ำมาเจอเทวดาใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าไหนลองทำขวานตกน้ำสิ ตกมาตรงนี้ตกมาตรงนี้สิ แล้วเดี๋ยวป้าเป็นเทวดาเอง เอออ่ะเร็ว แต่ก็ต้องบอกแถบเทวดาก่อนขวานข้าตกลงไป
ก็ตกลงไป
ร้องไห้ด้วย ร้องไห้ด้วย ใช่ใช่ เทวดามาแล้วตึงนี่คือขวานสีทองของเจ้าหรือเปล่า
ใช่
เฮ้ยต้องบอกไม่ใช่
ใช่
นี่ขวานทอง
ใช่ครับ
ใช่เหรอ มั่วแล้ว ไม่เอาลูกไม่เอาของเสียหมดลูก ดูดูดูพอแล้วครับ เบบี ไม่เอานะ ไม่เอาตีต้นไม้ก็พอลูกอย่าไปตีลูกนั้นเดี๋ยวมันแตกนะ ไม่ได้เราต้องเอาเงินเราไปซื้อมานะสวยๆเนี่ย รู้เปล่า ไม่เอาเดี๋ยวเขาเจ็บนะนี่เป็นต้นไม้นะลูก ดูหน้ามันทำขวานหล่นเร็วทำขวานหล่นเร็ว ตึ้งอ่ะบอกเทวดาสิ ร้องไห้สิ ร้องไห้แล้วบอกเทวดาสิขวานข้าตกลงไปในน้ำ
ครับตกลงไปในน้ำ
เทวดามาแล้วฟึ้ง นี่คือขวานเงินใช่ของเจ้าหรือเปล่า
ใช่
และนี่คือขวานธรรมดาใช่ของเจ้าหรือเปล่า
ใช่ครับ
และนี่คือขวานทองใช่ของเจ้าหรือเปล่า
ใช่
สรุปว่าขวานของเจ้านี่มันมีกี่อันกันแน่
สองห้าหนึ่งอัน
หนึ่งอันนะโอ้เอาอีกละ ดึงกางเกงซะเลยโชว์จูเลยดีไหมโชว์จูเลยดีไหม
หนึ่ง
ดีไหมฮะ ไม่เอาแล้วเบบีป่ะ นี่เห็นไหมเดี๋ยวไฟดูดอีก เดี๋ยวเทวดาลงโทษเลย และไขควงนี่ของเจ้าใช่ไหม
ไข่
ไขควงทองอันนี้ของเจ้าหรือเปล่า
อ่าครับ
อืมชายเธอเป็นชายตัดฟืนเหรอนี่มันชายตัดไผ่นี่ใช่เปล่า เธอจะเจอกับ แสงจันทร์หรือเปล่านะ ไปหาต้นที่มีแสงจันทร์สิ
นี่ไงให้ตัวนี้มีแสงจันทร์เนี่ย
แสงจันทร์ ใครอยากรู้ว่าชายตัดไผ่คืออะไรไปกด YouTube ดูเอาเองครับ เป็นผู้ชายที่ตัดต้นไม้แล้วเจอเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆชื่อแสงจันทร์
หันมา หันออกมา
ม่วงไปตัดข้างนอกดีกว่าไปไอ้นี่มันต้นคริสต์มาสลูกไปไปตัดไปตัดข้างนอกนู่นไปของจริงไป
เอ๊ะ แล้ว เราไปตัดทั้งหมด
อ่ะมึงไปตัดข้างนอกเลยไป มันไปจริง มันไปจริง เออ ดีกว่าทำลายต้นคริสต์มาสพ่อมัน อืม
ไหน
ไม่ร้อนเท้าเหรอลูก
ไปแต่งกันมีมาเลย
แสงจันทร์เหรอหาแสงจันทร์สิ ถ้าลูกร้อนเท้าลูกต้องเหยียบตรงหญ้าเขียวๆลูกมันจะไม่ร้อน เออเหยียบตรงหญ้าเขียวเนี่ย แสงจันทร์อยู่ไหน
ก็ ก็
อยู่นี่ดินี่ต้นไผ่มาแล้วต้นไผ่
มันก็จะหุบได้ไหม
เจอแสงจันทร์หรือยัง
แสงจันทร์
เฮ้ยกิม
แสงจันทร์
มีแสงจันทร์
แสงจันทร์ ตัดต้นไผ่ เอาแสงจันทร์ออกมาเลี้ยงใช่ไหม
หนึ่ง
เออ อาจิ้มไก่ด้วยลูกจิ้มไก่
จิ้มไก่ให้แสงจันทร์ดู
เออจิ้มไก่ให้น้องแสงจันทร์ดูซิ
ที่สวยที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็น เขาตัดสินใจนำเธอกลับบ้านมาให้ภรรยาของเขา
นี่
เขานำเด็กผู้หญิงมาวางบนตัวอย่าง
ชายตัดไผ่ อืมกินให้แสงจันทร์ดูหน่อย
โอ้แสงจันทร์
แสงจันทร์ออกมาแล้ว
แสงจันทร์หล่น
อยากได้ออกมาแล้ว
<laughs>
จะเอาแขกกันไปอีก